จะไปเยี่ยมลูกค้าที่ออกรถกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์ไปแล้วใช้งานเป็นยังไงบ้างนะ นี่ครับ เป็นกระเช้านะไป
ค่ะ
บำรุงสุขภาพกายสุขภาพใจนะผมให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับพี่นาครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อของเพชรคาร์เซ็นเตอร์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผมสำหรับคลิปวันนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะผมไปเยี่ยมเยียนลูกค้ากันนะผมแต่ว่าลูกค้าเราเนี่ยไม่ได้ป่วยนะผมไม่ได้มีอะไรนะผมเราจะไปเยี่ยมลูกค้าที่ออกรถกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์ไปแล้วใช้งานเป็นยังไงบ้างนะผมดีหรือไม่ดียังไง รถยังอยู่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันนะผมจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะผมเดี๋ยวไปติดตามชมคลิปกันได้เลยครับ ไป
I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good.
พี่ใหม่คะวันนี้เราจะไปเยี่ยมลูกค้าที่ไหนคะ
วันนี้นะเราก็จะเดินทางกันไปที่บ้านมอสมบูรณ์นะครับผมอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะก็ จะห่างจากเมืองไปประมาณสัก 30 กิโลเมตรนะก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมก็ โซนนี้แหละในเมืองของเรานะครับ
พี่ทำไมรถวันนี้มันหรูจังอะ
วันนี้พี่เลือกเอาคันนี้มาเลยเป็น Toyota P-Wood ซึ่งต้องบอกเลยว่าคันนี้มันเป็นรถเทคโนโลยีอยู่แล้วมันเป็นไฮบริด คือออปชันเนี่ยให้มาเนี่ยเต็มๆนะออปชันหรูๆเลยเหมือนแบบรถในยานอวกาศมาจากโลกอนาคตเลยก็ว่าได้คันนี้ถือว่าเป็นรถเทคโนโลยีที่ดีมาก ขับนิ่มสบายปะล่ะ
สบาย
ก็คันนี้มันกว้างขวางไงเทคโนโลยีดูคอนโซลนะออปชันนี่เต็มมากนะบอกเลยว่า คันนี้สุดละในราคาที่ไม่แพงนะคันนี้300,000 กว่าบาทดิม
ใช่เหรอ
ไปหาดูได้เลยเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ให้ถ้าใครอยากซื้อคันนี้นะ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพี่นาแล้วนะผมพี่นาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ก็ช่วงนี้ก็โอ้โหแย่อะ
แย่กันเลยเนาะ
แย่ตามๆกันเลย
แย่ตามกันไปก็ไหนจะโควิด แล้วก็เจอนี้อีกฝน
เนี่ย
น้ำท่วมไหมที่นี่
ที่นี่น้ำไม่ท่วมอะแต่ไร่นี่พืชพันธุ์นี่เหลืองหมดเลย
ไม่ท่วม เหลืองนี่คือแบบจะเสียเหรอหรือไง
บางทีมันก็เน่าเขาก็ขุดออกกันมั่งเงี้ย
อ๋อก็คือตอนนั้นเนี่ยที่พี่นาออกรถคันนี้ไปเนี่ยก็คือมีอาชีพทำไร่
ทำไร่แล้ว
กับอะไรนะ
เล่นดนตรีค่ะ
กับวงดนตรีแล้วเป็นไงวงดนตรีตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีงาน
งานไม่มีเลย
<laughs> ไม่มี
งานวงดนตรีนี่เรามีทั้งอิเล็กโทนเครื่องเสียงเวทีใช่ไหม
จ้ะรับได้หมดจ้ะ
รถแห่ ทุกอย่าง
จ้ะ
เต็มระบบเลย
หมดเลย
แห่เฮอได้หมด
จะเล่นย้อนยุคได้หมดอ่ะปีที่แล้วก็งานย้อนยุคก็เข้ามาเยอะ ช่วงสงกรานต์งานกำลังเข้าแล้วเพราะเนี่ยเขาสั่งหยุดกระทันหันอะ
สั่งเบรกเลยโควิดมา
เบรกนักดนตรีกระจัดกระจายกันหมดเลยตอนนี้
เรียบร้อยเลยต่างคนก็ต่างหางานทำใหม่
ไม่ได้กี่งานเลยอะ
คือตอนนั้นงานกำลังเข้าเลยนะช่วงเมษาเนี่ยกำลังกอบโกยเลยใช่ไหม
จ้ะ ช่วงเทศกาลนะช่วงสงกรานต์นะทั้งกลางวันกลางคืนนะตลอด
อืมอืม
แล้วก็จะมีช่วงออกพรรษาใกล้ๆเข้าออกพรรษา
อ่าอ่าอ่า
เข้าพรรษานะ
ครับ
งานก็จะเยอะช่วงนั้นนะแต่
อืม
มันไม่ได้แล้วอ่ะมันเล่นไม่ได้อะ
ก็คือหยุดไปเลยพักไปเลย
หยุด
จากที่เราแบบโอ้โหกำลังรุ่งๆเลยตอนนั้นใช่ไหมงานเยอะด้วย
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าปกติเราก็ครบวงจรใช่ไหม
จ้ะ
เครื่องทรงเครื่องเสียงทุกอย่างรถแห่ก็หยุดพักไปเลยตอนนี้ก็น่าจะใกล้กลับมาแล้วมั้งเห็นเขาว่า
จ้ะ ใกล้กลับมาแล้วเศรษฐกิจอย่างเงี้ยใครจะมีเงินจ้างนะเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องมีเดี๋ยวนี้เขาต้องแบบมันเริ่มเปิดแล้ววัคซีนก็เริ่มมาแล้ว
แล้วเขาบอกว่าห้ามเกิน5 คนเล่นน่ะแล้วเราเล่นสดอะมันต้องใช้หลายคน
เออเราดนตรีสดจะไม่
เนี่ย
ห้าคนได้ไงอย่างน้อยมันต้องมีเจ็ดมีแปดคนนะดนตรีสดอ่ะ
มือกลองมือเบสกีตาร์มือคีย์บอร์ดหมอแคนก็5 คนแล้ว
ห้าคนแล้วใช่ไหมเออ
5-6 คน และนักร้องอีกอ่ะ
นะอย่างน้อยต้องมีหกเจ็ดคนแหละเนาะ
เนี่ย
แต่ก็น่าจะเริ่มมีแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ใกล้ๆสิ้นปีเนี่ยว่าจะมีบ้างแหละผมว่านะ
จ้ะ
เออแล้ว ก็ตอนนี้ก็ทำไร่อย่างเดียวดนตรีก็พักไว้ก่อนแต่ก็เริ่มรับแล้วเริ่มกลับมารับงานคือถ้าเอาง่ายๆคือตอนนี้ถ้าสมมติว่ามีงานจ้างก็ไปได้
ทำไรอย่างจ้ะ จ้ะ ไปได้เลย
งานบวชงานแห่งานอะไรเอาไว้ก่อน
แต่ก็
ทุกงาน
ลูกชายก็กำลังจะเตรียมของจะ
จะเริ่มใหม่ละ
พอ จะเริ่มใหม่กันอะแบบ
ใช่ไหมจะเริ่มเซ็ตอุปกรณ์
ถ้าเกิดว่าใครมาจ้างจะได้ไปได้เลย
ไปได้เลย
จ้ะเพราะว่าตอนนี้ถอดหลังคาถอดออกหมดเลยไง
รถเราต้องเตรียมพร้อม รถแห่รถแคนเรานะรถไอ้นั่นนะ
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วก็คือพร้อมแล้วใครที่อยากจ้างงานก็จ้างได้เลย
จ้ะ
แล้วก็ วันนี้ก็มาสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างออกรถกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์ไปได้ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยคันนี้
ประมาณปีกว่าๆอะไรเงี้ย
ปีกว่าแล้วเป็นยังไงบ้างใช้งานดีไหมจุกจิกไหมแบบว่ามีซ่อมเครื่องมีอะไรบ้างไหม
จ้ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
แต่มีแต่เปลี่ยนล้อรถอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนยางเปลี่ยนเครื่องทรงเครื่องเสียงใช่ไหมมีแบบอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแต่เรื่องเครื่องอะไรนี่คือใช้งานดีปกติ
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ
ไม่มีงอแง
จ้ะ
มีคนบอกว่าซื้อรถไปมือสองใช้ได้ประมาณ4-5 เดือนพังนี่
อ๋ออันนี้
คันนี้มีปัญหาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่เคยมีเนาะ
จ้ะ
คนชอบมาขี้โม้เนาะเนี่ยคนใช้จริงเขาไม่เคยแบบ
จ้ะ
ใช่ไหมรถ
จ้ะ
ใช้งานดี
จ้ะ
ไม่งอแง
จ้ะ
ปกติก็คือใช้งานทุกวัน
จ้ะ
คันนี้เมื่อก่อนนี้คือเอาไปขนเครื่องด้วยไหมขนเครื่องตีได้ไหม
ก็ คือว่าทั้งคนทั้งเครื่องดนตรีมันก็จะไป2 คันไง
เอาไปสองคัน
อย่างคันนั้นเข็นเครื่องดนตรีอันนี้อาจจะเข็นคนอะไรเงี้ย
เข็นคนไปนะเพราะมันเป็นแคปยกสูงเนาะคันนี้
จ้ะ จ้ะ ตอนนั้นก็ไปเล่นย้อนยุคที่พิโลก
อืม
ไปเช้าไปเย็นกลับคืนไปเย็นกลับคืนหลายคืนน่ะ
อืม
ก็เอารถคันนี้ถอย
อืม
เราคือว่าเราวันแรกเราจะไป2 คันเข็นเครื่องดนตรีไปคันนึง
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็นักดนตรีคันนึง พอ เล่นเสร็จก็ของ
ของ
กองอะไรก็ทิ้งไว้โน่นก็กลับมาสองคันเพราะว่าหลังก็คันเดียว
ก็หนึ่งปีอ๋อ
ไม่งั้นเปลืองน้ำมันตาย
อ๋อ ก็คือคันนี้ก็ ตอนออกมานี่คือใช้งานใน ทำมาหากินเราได้ดีเลยเพราะงั้นนะตอนนี้ก็พักๆไปก่อน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เริ่มกลับมารับงานแล้วใช่ไหมแต่รถนี่คือรับประกันว่าเครื่องไม่มีปัญหารถโอเค
จ้ะ ไม่มีค่ะ จ้ะ
ได้แล้วก็บริการหลังการขายเป็นไงบ้างหลังจากออกมาเซลล์ติดตามดีไหมใหม่ดูแลดีไหมหรือว่าโอ้โหทิ้งเลย
อ๋อ จ้ะมาเรื่อยค่ะ
มาเรื่อย
จ้ะมาถามเรื่อย
คุยกันเรื่อยเนาะ
จ้ะ
ถามเรื่อยบางทีก็เข้าไปที่ร้านมีปัญหาอะไรก็เข้าไปดูได้อะไรเงี้ยบางทีรถเห็นว่าคันนี้ก็เคยแบบเฉี่ยวเฉียวอะไรมาก็แนะนำประกันไปให้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เนาะ ก็ขอบคุณมากที่ยัง ใช้บริการเพชรคาร์เซ็นเตอร์อยู่ก็ให้พี่นาฝากกับคุณผู้ชมหน่อยว่า
จ้ะ
ถ้าจะออกรถมือสองเนี่ยเพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเราเป็นไงบ้างบริการหลังการขายดีไหม
ก็ดีค่ะก็ถ้าใครสนใจติดต่อได้นะคะเพชรคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะแล้วก็ฝาก คุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับแถวกำแพงเราต่างจังหวัดรับไหม
รับค่ะรับหมดค่ะ
รับเนาะ ก็คือละแวกเนี้ยโซนเนี้ยตากำแพงพิษณุโลกนครสวรรค์อะไรเงี้ยนะรับหมดใช่ไหมก็ใครที่กำลังมองหาเครื่องเสียงนะวงดนตรีสดอิเล็กโทนเวทีด้วยไหม
หมดรับหมดค่ะค่ะ เวทีนี่เราก็จ้างค่ะ
เราก็จ้างเขาอีกทีหนึ่งคือเรามีครบวงจรอาจจะเอาแบบไหน
จ้ะ จะมีครบหมดเลยจ้ะ
ชุดเล็กชุดใหญ่จะเวทีงานรำวงย้อนยุคงานคอนเสิร์ตหรือว่าจะเป็นรถแห่แห่นาค
จ้ะ จ้ะ จะ
บวชนาคได้หมด
จ้ะจะแล้วแต่เจ้าภาพจะติดต่อมา
จะติดต่อมา
จะเอาแห่เล่นแบบไหนจะมีแดนไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ได้หมดจัดให้ได้หมดในราคาที่บอกว่าเราเป็นกันเองช่วงนี้ก็อยากได้งานรับงานไว้ก่อนนะครับผมก็ฝากคุณผู้ชมนะผมถ้าต้องการหา
ได้หมด ได้หมดค่ะ จ้ะ
เรื่องของวงดนตรีนะก็ฝากนี่เลยพี่นาฝากหน่อยวงดนตรีชื่ออะไร
จ้ะ ชื่อวงดนตรีโบนัสออนค่ะตั้งอยู่ที่ตลาดหมอสมบูรณ์จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
โบนัสออนะเบอร์โทรติดต่อได้ที่ไหนพี่
0852734409 ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้นะผมแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ อยากจะ ติดต่องานดนตรีงานเครื่องเสียงติดต่อที่โบนัสเลยนะ
โบนัสออนค่ะ
ติดต่อที่โบนัสออนได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่นามากนะครับผมวันนี้ผมก็มีของเล็กน้อยมอบให้ด้วยนะครับผมนี่ครับเป็นกระเช้านะไป
จ้ะค่ะ จ้ะ จ้ะ
บำรุงสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับผมให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับพี่นา
จ้ะ จ้ะ
ครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเสื้อของเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะแม่อันนี้ก็มอบไปให้เลยนะเอาไว้ใส่เวลาออกงานนะครับผม
ค่ะ สวยมากค่ะ
นะครับผมอย่าเอาไปถูบ้านนะอันนี้เสื้ออย่างดีแล้วก็อันนี้เป็นแมสเอาไว้แจกลูกน้องนะครับผม
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นามากนะครับผมก็
จ้ะจ้ะ
ขอให้พี่นาผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะครับผมแล้วก็ขอให้กลับมามีกิจการที่รุ่งเรือง
จ้ะ จ้ะ
นะครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่นามากนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะผมสำหรับคลิปหน้าเราจะไปเยี่ยมลูกค้าที่ไหนก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามพวกเราไว้แล้วกันนะผมสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Life goes on and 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 on. On and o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 n and.